สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีมีดแรมโบ้ชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่ราคาใหม่นะครับผมชุดนี้เป็นเหล็กแหนบนะครับ ก็เป็นงานตีร้อนนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับ เหล็กแหนบต้องตีร้อนนะครับงานเย็นนี่ก็คงจะไม่ไหวนะครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับผม มีดแรมโบ้เหล็กแหนบราคาใบเปล่าที่เพื่อนๆเห็นนะครับใบเปล่าราคาใบละ450 บาทนะครับผม450 บาทนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบความคมกันนะครับ รับประกันความคมทุกใบเลยนะครับ เอาละครับ รับประกันความคมทุกใบนะครับ ใบที่1นะครับ ความยาวนะครับของใบมีดอยู่ที่10 นิ้วครึ่งนะครับ10 นิ้วครึ่ง ความกว้าง 2.6 นิ้วครับสันอยู่ประมาณ 5.5 มิลครับ นี่เหล็กแหนบตีร้อนชุบน้ำมันนะครับ รับประกันความคมนะครับผม ใบเปล่าครับ450 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ใบที่2ครับ 10.7 นะครับ 10.7 นิ้วนะครับ ความยาวความกว้าง 2.4 นะครับ 2.4 สันประมาณ 5.5 มิลนะครับ6ด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวผมขอวัดสันแป๊บหนึ่ง ประมาณ5 มิลกว่าครับเกือบ6นะครับ ก็ จากคาดเดาก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 5.5 มิลนี่แหละครับ สวยนะครับ ใบที่3ครับ 10.5 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.5 ครับ ใบที่ 4 ครับ 10.6 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.5 นิ้วครับ สันเท่ากันหมดทุกเล่มนะครับ 5.5 มิลนะครับ ใบที่ 5 ครับ 10.8 นิ้วครับ กว้าง 2.5 นิ้วครับ สันเล่มนี้อยู่ที่ 6 มิลนะครับ ใบที่ 6 ครับ 10.6 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.5 นิ้วครับ ใบที่ 7 ครับ ใบกว้าง 10.6 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.5 นิ้วครับ สันก็ 6 มิลครับ ประมาณนี้ครับ 5.5 มิล 6 มิลนะครับ ไม่เกินนี้ละครับ เกินนี้ก็จะหนักนะครับ ใบที่ 7 ครับ 10.6 นิ้วครับ กว้าง 2.5 นิ้วครับ ใบที่ 9 ครับ 2 4 6 8 9ใบที่ 9 นะครับ 10.8 นิ้วนะครับ ยาว 10.8 นิ้ว กว้าง 2.6 นิ้วครับ ตัวนี้สันหนา 6 มิลตัวนี้ใหญ่ยาวนะครับ ต่อไปใบสุดท้ายใบที่ 10 ครับ ยาว 10.8 นิ้วครับ กว้าง 2.6 นิ้วครับ ใหญ่ยาวเหมือนกันครับ เอาละครับ แบบใบเปล่าที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ราคาใบละ 450 บาทครับผม 450 บาท ถ้าให้ใส่ด้ามนะครับ ใส่ด้ามก็เพิ่มอีก 50 บาทนะครับ เป็น 500 บาทครับ ใส่ด้าม 500 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม เอาละครับ นี่เป็นราคาพิเศษเลยนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ ก็สนใจก็ทักทายมาได้ครับ สวัสดีครับ